สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จะมองไม่เห็นเรานะคะ เพราะเราจะพูดใกล้กล้องค่ะ เพราะตอนนี้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะเปิดกล้องให้ดูนะคะ แต่ว่าถ้าเปิดกล้องแล้วทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรานะคะ มากันเลยค่ะ ฝนตกหนักมากเลย แต่อาจทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะฝนมันจะเป็นสีขาวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นยังคะ ถ้าเห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขอเหินบนหลังคานะคะ โอ้ย ตอนนี้นะคะเอ้ย มันตกหนักมากเลย เลยไม่ได้ยินเสียงนะคะ เราตอนนี้ฟ้าเกือบลั่นแล้ว เราก็เลย รีบถ่ายคลิปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปอะไรใช่ไหมคะ ยังไม่ได้บอกเลย ถ่ายคลิปเรื่องอะไรคะ ก็คือเรื่องพูดเอาทั้งวันนะคะ พูด yes no ทั้งวันก็ได้ หรือ ถ้าใครถามเราว่ากินอะไรไหม แต่สิ่งของที่เราไม่อยากกินอ่ะ ต้องบอกว่า yes เหมือนกัน เพราะว่าเราจะพูด yes ทั้งวัน แต่น่าจะไม่มีใครถามเราแล้วแหละ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นอะไรเดี๋ยว เมื่อกี้เรายังไม่ได้เลย เพราะเรารีบมาเลยค่ะทุกคน เอาแบบนั้นก็เลย เอาแบบว่า 4 วิธีเอาตัวรอดเมื่อฝนตกหนักนะคะ มากันเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้เห็นหน้านะคะ เพราะเดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไม่ยินเสียงไหนนะคะ ฮัลโหล 4 วิธีฝนตกหนักค่ะ อันดับแรกนะคะ ออกไปข้างนอกไม่ได้ค่ะ จะทำยังไงดีอะคะ ก็กางร่มไงคะ แต่กางร่มเราจะปลิวไหมเนี่ย
ไม่ได้ผมว่า
ไม่รักหรอ ไม่รักหรอ
ไม่อยากก่อน
ไม่รักเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ เราก็มาตอนฝนตกแล้วเนาะ เปียกเลย เปียกเลย ฝนตกหนักมากเลย จะเดินไปอะ เฮ้ยฝนตกหนัก ต่อไปวิธีที่สองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่บ้านแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เอา3วิธีนะคะ เพราะคิดไม่ออกค่ะ คิดไม่ออก วิธีที่สอง หลบฝนเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะ โห มาหลบกันเลยค่ะ มาค่ะ เฮ้ย มาทางนี้ ฝนอยู่ทางนั้น มันจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะเราจะหลบทางนี้ ต่อไปนะคะ วิธีที่ 3 ค่ะ แต่แป๊บเดียวนะคะ ขอเดินกลับบ้านก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กลับมาที่บ้านแล้วเนาะ วิธีที่ 3 ก็คือไม่ต้องออกไปไหนทั้งนั้นเลย ถ้ารู้ว่าฝนตกอะ ไม่ต้องออกไปไหน เพราะเดี๋ยวบางทีอะลมอะไรอาจจะพัดมาได้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามเยอะๆ ด้วยนะคะ ถ้าพี่กดติดตามเยอะๆ พี่เสียใจแน่เลย เฮ้ย ไม่ได้ค่ะ เอาเยอะๆ เลยนะ 1 ล้านคนเลย 1 ล้านคนเลยนะ จะได้ไปรับไอ้นั่นค่ะ แต่ตอนนี้น่าจะไปรับไม่ได้ค่ะ แต่ขอให้ผู้ติดตามเยอะๆ ก็แล้วกันนะคะ เผื่อถ้าพี่มีไลน์เขาเมื่อไหร่ เดี๋ยวพี่จะแจ้งเขาค่ะ โอเคเปล่าคะ แล้วทุกคนค่ะ เรามีเรื่องจะเล่าค่ะ ที่โรงเรียนพี่อะค่ะทุกคน คุณครูโทรแจ้งตำรวจให้มาจับเพื่อนเลยค่ะ รู้ไหมคะทำไม ก็เขาอะปลอมเฟซ ไม่ใช่ปลอมเฟซค่ะ ปลอมชื่อค่ะ ปลอมชื่อคุณครูค่ะ ก็เลยโดนจับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลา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 ลี